ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับปาล์มอีกแล้วนะคะ ปาล์มกับปาล์มค่ะ ชื่อปาล์มมาจากปาล์มมาจากปาล์ม วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องนี้กันนะคะ อันนี้ปาล์มสั่งมาจาก Shopee ในราคา ห้าร้อย บาท ลองสั่งมาก่อนเล่นๆ ไม่รู้ว่าข้างในแบบจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะ เออ เขาบอกว่ามันเป็นกล่องสุ่มรวมของน่ารักน่ารัก Lucky Box ก็อู้อู้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้ม ลองดู อุ๊ย คืออะไรอะ เห็นแบบสีชมพูชมพู ไม่ใช่สีชมพูมันเป็นสีแดง อย่างแรกเลย ที่เราเห็น ไอ้ที่สีแดงๆที่เห็นนะก็คือเนี่ยแหละ เป็นแบบกระปุกใส่ของคิตตี้ที่มีฝาปิดสีแดงแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับใส่อาหารและสิ่งของ แต่ว่ามันแบบว่ามีรอยด้วยอะ <laughs> แอบมีรอยแบบดำๆ อันนี้อย่างแรก อย่างที่สอง อุ๊ย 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 เหมือนเป็นแบบผ้าเช็ดตัว กระเป๋า อุ๊ย เอลซ่า Frozen เอลซ่า อันนี้จะเป็นกระเป๋า เอลซ่า อุ๊ย เขียนว่าเอลซ่า แล้วก็แอนนา ข้างหลังก็จะเป็นรูปแบบนี้ เอาไว้ใส่เครื่องสำอางได้นะ คือแบบ มันเขียนว่าใช้ใส่สิ่งของ มันเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางแหละ ก็ใบใหญ่อยู่นะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ ยังมีป้ายแท็กอยู่เลยยังไม่ได้ใช้ อุ๊ย อันนี้ดีชอบคุ้ม เลิฟ เอลซ่า ต่อไป เป็นอันนี้ ข้างในก็คือจะห่อ เป็นขวดแก้วใส่เอาไว้ใส่น้ำ มีราคาบอกด้วย ห้าสิบบาท เอาไว้ใส่น้ำกิน แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นผ้าขนหนูลิขสิทธิ์ เป็นผ้าขนหนูผืนเล็ก นี่ เอาไว้เช็ดหัว วิน่ารักอ่ะ น่ารักไหม เอาไว้เช็ดหัว ไม่ผิดด้าน อืม น่ารักน่ารัก อันนี้ชอบ ใช้ได้จริง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อย่างแล้ว ต่อไป อันนี้ เขาเขียนว่าแถมให้ มันจะเป็นเหมือนที่เอาไว้ใส่ ใส่ตรงสายชาร์จอะ ตรงหัวชาร์จอะ เป็นแบบเนี้ย เห็นไหม ลายคูมะมง สีดำ น่ารัก แต่อันนี้เขาเขียนว่าแถมให้ ต่อไป อุ๊ย อันนี้จะเป็นลำโพงนะคะ ลำโพงลายมินเนี่ยน บาบาบา บานานานา อุ๊ย นี่ เป็นลำโพงลายมินเนี่ยนน่ารักมาก ใช้ได้จริงไหมอ่ะ ใช้ไงอ่ะ อุ๊ย ใช้ได้จริงเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลองต่ออีกที มันก็จะมีสายมาให้อันนี้ แล้วก็เป็นคู่มือ แค่นี้แหละ แต่น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบชอบชอบ คุ้มแล้วแหละ ห้าร้อยเนี่ย คุ้มยัง คุ้ม คุ้มแล้วมั้ง อันสุดท้าย หมดแล้ว อันนี้จะเป็นกระจกลายหมีภูนะคะ เขียนติดไว้ว่า ยี่สิบห้า บาท เอาไว้ส่อง เป็นผู้หญิงอะเนาะ เราก็ต้องมีกระจกติดบ้าน ไม่ใช่ติดบ้าน ติดกระเป๋าไว้ เอาไว้ส่อง น่ารัก สรุปแล้วก็คือได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่าง เจ็ดอย่างในราคา ห้าร้อย บาท ก็จะมาสรุปของที่ได้กันนะคะ ในกล่องสุ่มอันนี้ อย่างแรกเลยก็คือ นี่ อันนี้เป็นที่ใส่แบบสายชาร์จกันแบบขาด เป็นรูปคูมามงนะคะ อย่างที่สองก็คือจะเป็นกระปุกลายคิตตี้ แต่ว่าอันนี้มันจะมีแบบรอยข้างหลังนิดนึงเป็นแบบดำๆ แต่ก็ไม่เป็นไรใส่ของ ส่วนอันที่สามนะคะ ก็คือจะเป็นขวดน้ำนี่แปะราคามาในราคาห้าสิบบาท ต่อไปก็คือจะเป็นอันนี้กระจกลายหมีภูกระจกเล็กๆ เอาไว้แบบใส่ไว้ในกระเป๋าพกติดตัวอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะ อย่างที่เท่าไหร่ละหนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างที่ห้าก็คืออันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางเอลซ่าและแอนนานะคะ แล้วก็อย่างที่หกจะเป็นอันนี้ผ้าขนหนู อันนี้เลย แล้วก็อย่างสุดท้ายอันนี้คือแบบน่ารักมากชอบมาก จะเป็นลำโพงลายมินเนี่ยนนะคะ อันนี้ลองลองทดสอบแล้วว่าใช้ได้จริง เป็นแบบใช้ต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มันฟังวิทยุได้ด้วยแหละ แล้วก็จะมีแบบที่ใส่ช่องใส่ เอส ดี card แล้วก็มีรูชาร์จแบต เปิด แล้วก็แบบใส่ เอ ยู เอ็กซ์ เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ น่ารักมาก อันนี้ชอบมากเลย น่าจะขายอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ ก็ทั้งหมดนี้ เจ็ด อย่างในราคา ห้าร้อย บาทนะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวกล่องสุ่มในราคา ห้าร้อย บาทจาก Shopee ที่ปามสั่งมานะคะ ก็ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรไว้ดูกันคลิปหน้าเนาะ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!